ก็กราบขอบพระคุณคุณพี่หญิง คุณพี่จอย แล้วก็คุณแม่ตุ๊กมากๆนะคะ ที่จองป้อนผลไม้ในวันพระให้กับพี่แดงค่ะ ก็ทั้งหมด 50 ลูกนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะแถมกล้วยให้อีก2หวีนะคะ โอ้ลูกชายนอนรอ ผลไม้เลย อยากทานเวลานั่งปอกกลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับลูก ตอนนี้พ่อควานกำลังจัดเตรียมให้แล้ว โอ้ดูทำตาอ้อนอยากกินจังเลยครับ อยากกินจังเลยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กวักงวงหน่อยครับลูก ขอบคุณครับ กวักงวงเรียกทรัพย์หน่อย ทานได้เลยครับลูก ก็กราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคุณพี่หญิงนะคะ แล้วก็คุณพี่จอยนะคะ แล้วก็คุณแม่ตุ๊กที่จองป้อนผลไม้นะคะ ในวันพระก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆแม่ๆนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจพ่อพายนะคะ ในช่วงตกมันแล้วก็หลังตกมันเนาะตอนนี้ก็ร่างกายคือซูบนิดนึงนะคะ ก็ มาบำรุงผลไม้ให้กับพ่อพายกันได้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยสำหรับผลไม้ที่มอบให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีทรัพย์มีโชคนะคะ เข้ามาเยอะๆนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อร่อยไหมครับลูก อร่อยไหม อร่อย โอ้อร่อยครับ อร่อยครับ ชื่นใจไหม ชื่นใจไหมโอ้ชื่นใจ โอ้ชื่นใจ โอ้ดีใจหลาย แซ่บบอ อร่อยเลย ขอบพระคุณค่ะ พ่อควานก็จะเทเพิ่มให้อีกนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ แตงโมที่มอบให้ในวันพระนะคะ ทั้งหมด50 ลูกนะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ก็เดี๋ยวพ่อควานเอากล้วยมาแถมให้อีก2หวีค่ะ เยอะแบบจุใจกันไปเลยนะคะ
กล้วยเป็นกล้วยดิบ
กล้วยอีก2หวีนี่นะคะ2หวี ค่อยๆเทให้พ่อพายทานไปเรื่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีมากมายนะคะ รุ่งเรืองมากขึ้นมีทรัพย์สินที่เพิ่มพูนและก็มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามาป้อนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ และพี่ๆที่คอยติดตามนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยครับ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่หญิง คุณพี่จอย แล้วก็คุณแม่ตุ๊กนะคะ ที่จองป้อนผลไม้นะคะ ในวันพระนะคะ ก็ขอให้คุณพี่หญิง คุณพี่จอย แล้วก็คุณแม่ตุ๊กนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ มีการงานการเงินที่รุ่งเรืองค่ะกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็ ของพี่จอยนะคะ20 ลูกของพี่หญิง 20 ลูกของแม่ตุ๊ก10 ลูกนะคะ อันนี้พ่อพายกำลังยืนรออยู่เลย ยืนมองคุณพ่อนะคะ อยากทานผลไม้จังเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับผลไม้ในวันพระนะคะ ก็พ่อควานกำลังทำการปอกและก็ล้างอยู่นะครับ